ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าณเวลานี้เนี่ยคงจะไม่มีผู้เล่นคนไหนในลีกที่จะร้อนแรงและแข็งแกร่งไปมากกว่า Giannis Antetokounmpo อีกแล้ว ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่ไร้เทียมทานได้มากขนาดนี้ เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ไม่สามารถหยุดได้ไปแล้วครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาคว้าทั้ง MVP อีกทั้งล่าสุดยังพาทีมคว้าแชมป์หลังจากที่ให้คำสัญญาไว้เมื่อหลายปีก่อน พร้อมไปทั้งรางวัล Finals MVP ด้วยครับ สุดยอดจริงๆครับ นิดนึงนะครับ ใครจะไปคิดล่ะครับ ผู้เล่นที่ถูกตีตรามาตลอดว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยมันคือการยิง free throw แต่พอมาถึงเกมที่มันจะพาเขาไปสู่แชมป์แรกอย่างนี้ กลายเป็นว่าการตีฟาวล์เขาเนี่ยมันกลายเป็นการแจกแต้มแทน ยิงลงไป 17 จาก 19 มันน่าเหลือเชื่อมากจริงๆครับ ไม่กี่เกมก่อนเนี่ยยัง airball รัวๆอยู่เลย แต่ก็นั่นแหละครับ ความกระหายในชัยชนะของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้บัคส์คว้าแชมป์ไปได้ในครั้งนี้จริงๆครับ Giannis เนี่ยตั้งแต่วันที่เขาก้าวเข้ามาในลีกเขาไม่เคยลืมเลยครับว่าเขาเป็นใคร นับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้ที่เขามีทุกอย่างที่เขาต้องการ เขาไม่เคยลืมคนที่เคยให้ความช่วยเหลือเขาเลยครับ แล้วในวันนี้เนี่ยเขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ชาวเมืองมิลวอกกี้เนี่ยรักสุดหัวใจคำสัญญาต่างๆที่เขาเคยได้ให้เอาไว้เนี่ยมาในวันนี้เขาสามารถทำมันได้อย่างสง่างามแล้ว และกว่าที่เขาจะสามารถมาถึงตรงนี้ได้นะครับ เส้นทางต่างๆที่เขาต้องเผชิญมาในอดีตเนี่ยมันราวกับว่าหลุดออกมาจากบทละครเลยก็ว่าได้ครับ ความลำบากต่างๆที่เขาเคยเจอมาในอดีตเนี่ยมันน้อยคนจริงๆครับที่จะสามารถฝ่าฟันมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ย้อนกลับไปในสมัยที่ยังไม่มีพี่น้องอันเทโทคุมโปลืมตาขึ้นมาดูโลกสักคนเลยนะครับพ่อแม่ของเขาเนี่ยเดิมทีแล้วมีถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศไนจีเรียครับซึ่งในภายหลังเนี่ยพวกเขาได้ตัดสินใจอพยพมาตั้งรกรากที่เมืองเอเธนส์ประเทศกรีซครับโดยที่เดิมทีแล้วเนี่ยทั้งพ่อและแม่ของพวกเขาต่างเป็นนักกีฬากันทั้งคู่แล้วไม่นานหลังจากที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยได้ทำการอพยพมาที่กรีซบรรดาพี่น้องอันเทโทคุมโปเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมาครับพี่น้องทั้ง 4 คนในตระกูลนี้เนี่ยต่างเกิดที่กรีซทั้งสิ้นเลย แต่ทั้ง 4 คนนะครับกลับไม่มีใครที่ได้รับสัญชาติกรีซไปถือครองก่อนที่พวกเขาจะอายุ 18 ปีเลย รวมถึงพ่อแม่ของเขาก็เช่นกันครับ นั่นก็หมายความว่าก่อนที่พวกเขาจะอายุได้ครบ 18 ปีเนี่ยพวกเขาและพ่อแม่ของพวกเขาต่างก็เป็นบุคคลไร้สัญชาติกันทั้งสิ้นครับหนำซ้ำแล้วถึงแม้ว่าที่ไนจีเรียเนี่ยถึงแม้ว่าพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยต่างก็เป็นนักกีฬา แต่เมื่อชีวิตของพวกเขาต้องตกอยู่ในบทบาทผู้อพยพเนี่ยพวกเขาแทบจะไม่สามารถที่จะหางานทำได้เลยครับ อีกทั้งรัฐบาลของกรีซเนี่ยก็ไม่มีแนวทางในการช่วยเหลือผู้อพยพเลย และในที่ที่ Giannis และพี่น้องของเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นย่านเสื่อมโทรมเลยก็ว่าได้ครับ มีทั้งเรื่องของอาชญากรรมและยาเสพติดบนท้องถนนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย ด้วยสภาพสังคมที่เสื่อมโทรมแบบนี้เนี่ยมันจึงทำให้ปัญหาการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นมาบ่อยครั้งมากในสถานที่แห่งนี้ครับ นั่นมันก็ทำให้ Giannis และพี่น้องของเขาเนี่ยต้องพยายามดิ้นรนทุกวันเพื่อเอาชีวิตรอด ขายของต่างๆ ตามท้องถนนเพื่อหาเงินประทังชีวิตไปวันๆครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเป็นแค่เด็กเท่านั้นเอง มันเป็นเรื่องของความจำเป็นล้วนๆเลยที่ผลักดันให้เขาต้องทำอะไรแบบนี้ครับ แต่ก็อีกครั้งหนึ่งครับที่ในโลกของบาสเกตบอลเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าอะไรอะไรจะถูกลิขิตเอาไว้แล้ว ในปี 2008 ครับมีโค้ชบาสเกตบอลตกอับคนหนึ่งที่กำลังสอดส่องหาตัวนักกีฬารุ่นใหม่เข้ามาร่วมทีม โค้ชคนนั้นเนี่ยเขาชื่อว่าสไปรอส เวลิเนียอาทิสครับ พูดถึงความตกอับของสไปรอสในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่ผู้ที่อยู่อาศัยในสลัมแรงงานทั่วไปเลยครับลำพังแค่บิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเขาแทบจะไม่มีเงินมาจ่ายเลยด้วยซ้ำครับ ในตอนนั้นเนี่ยสไปรอสได้ยินถึงเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าธานาซิส อันเทโทกุมโปพี่ชายคนโตของ Giannis นั่นเองครับสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้สไปรอสเขารู้สึกสนใจในตัวของธานาซิสอย่างมาก แต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยสไปรอสเขากลับไม่สามารถที่จะหาตัวธานาซิสเจอครับแต่ทว่าสิ่งที่เขาได้เจอเนี่ยมันคือเด็ก 3 คนที่กำลังเล่นบาสอยู่ด้วยกันในคอร์ตบาสย่านสลัมแห่งหนึ่งครับ และทั้ง 3 คนนั้นเนี่ย ก็คือคอสทาส อเล็กซ์และ Giannis Antetokounmpo นั่นเองครับ เมื่อได้เห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยสไปรอสก็ได้รู้ทันทีครับว่าร่างกายที่มันดูโกงผิดมนุษย์ของ Giannis เนี่ยมันคงจะหาจากไหนไม่ได้อีกแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครได้มาเห็นเนี่ยก็ต้องสะดุดตาเข้าจริงๆครับในตอนนั้นเนี่ย Giannis มีอายุได้เพียงแค่13 ปีเท่านั้นเองแต่ร่างกายของเขามันดูเรียวสูงยาวกว่าเด็กทั่วไปในวัยเดียวกันอย่างชัดเจนเลย แต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงเวลานั้นเนี่ย Giannis ไม่ได้มีความต้องการที่จะเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลแต่อย่างใดหากแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเดินตามรอยพ่อของเขาในการเป็นนักกีฬาฟุตบอลต่างหาก แต่สุดท้ายแล้วครับ Giannis ก็ได้ตัดสินใจยื่นข้อเสนอหนึ่งให้กับสไปรอสและถ้าหากว่าสไปรอสเนี่ยสามารถเติมเต็มข้อเสนอตรงนั้นได้ Giannis จะยอมตกลงเป็นนักกีฬาของสไปรอสครับ แล้วข้อเสนอนั้นเนี่ยมันคือการที่สไปรอสต้องหางานให้กับพ่อของเขาครับและสไปรอสเนี่ยแน่นอนตัดสินใจตอบตกลงไปในที่สุด พ่อของ Giannis หลังจากนั้นก็มีงานทำครับโดยที่ค่าตอบแทนเนี่ยต่อเดือนมันจะอยู่ที่ประมาณ500ยูโรมันอาจจะไม่ใช่เงินจำนวนที่มากมายอะไรสักเท่าไหร่นักแต่มันก็เป็นเงินที่ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องดิ้นรนขนาดที่เคยเป็นอีกต่อไปแล้วครับ และหลังจากนั้นเนี่ย Giannis ก็ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมของสไปรอสครับแล้วในตอนนั้นเรียกได้ว่า Giannis เนี่ยฝึกตั้งแต่ basic เลยฝึกทุกอย่างใหม่หมดครับแต่แล้วไม่นานเนี่ยเส้นทางการเล่นบาสอาชีพของ Giannis ก็ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแต่แล้วครับ Giannis เนี่ยเขาคงอยากที่จะไล่ตามความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอยู่ดีและทุกครั้งที่ Giannis คิดที่จะล้มเลิกเส้นทางการเล่นบาสอาชีพของเขาสไปรอสเนี่ยก็จะมาหาเขาและพยายามโน้มน้าวให้ Giannis พยายามโฟกัสกับการเล่นบาสดูอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นครับ Giannis เนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาในที่ที่เสื่อมโทรมากๆเขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความยากจนครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก่อให้เกิดความกลัวในจิตใจของเขากลัวว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจะไปอยู่ที่อื่นนานๆได้กลัวว่าเขาจะเป็นคนที่แปลกแยกกลัวว่าเขาจะล้มเหลว แต่แล้วครับเขาก็ตัดสินใจลุยต่อในเส้นทางนี้ในที่สุด Giannis เนี่ยได้บอกกับปากของเขาเองเลยครับ ว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับบ้านมากๆ เขาทั้งรู้สึกกลัวและโดดเดี่ยว แต่ Giannis เนี่ยเขาก็ยังคงต่อสู้อย่างเต็มที่ในทุกๆวันครับ เขาฝึกซ้อมอย่างหนักไม่มีเว้นแม้แต่วันเดียว เขารับฟังคำแนะนำจากโค้ชและผู้ฝึกสอนทุกครั้งอย่างเต็มที่และอย่างถ่อมตัวอยู่เสมอ พยายามหาทุกวิธีและทุกอย่างที่จะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่ดีมากขึ้น แม้กระทั่งในตอนกลางคืนเนี่ย Giannis ก็ยังคงทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกซ้อมคนเดียวอยู่เสมอครับ เขาอยู่ในโรงยิมทั้งวัน จนมันได้กลายมาเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเขาแล้วก็ว่าได้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานมากครับ Giannis ก็ได้กลายมาเป็นนักบาสเกตบอลอาชีพในประเทศกรีซจริงๆ แล้วเมื่อเขาได้กลายเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าความสามารถของเขา มันคงจะไม่ได้ถูกจำกัดเอาไว้แค่ในประเทศกรีซเพียงอย่างเดียวแล้วล่ะครับ ในปี 2013 เขาสามารถไต่ไปจนถึงระดับลีกบาสที่สูงที่สุดในโลกแล้ว และนั่นก็คือ NBA นั่นเองครับ ร่างกายและความสามารถของเขาเนี่ยมันเหมือนกับสมบัติ เด็กหนุ่มร่างโย่งผอมแห้งในตอนนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเขาได้รับการพัฒนาร่างกายโดยอาศัยวิทยาศาสตร์กีฬายุคใหม่ เขาคงจะกลายมาเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้แน่ๆ แล้ว Giannis เนี่ยก็ถูก draft ไปอันดับที่ 15 โดยทีม Milwaukee Bucks ครับ ทีมแรกและทีมเดียวของเขาจนถึงทุกวันนี้ครับ ถ้าหากว่าเรามองตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็บอกได้เลยครับว่าภาพลักษณ์ภายนอกของ Giannis เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ดูทรงร่างกายของเขาสมัยที่เขายังเป็น rookie เนี่ยผอมแห้งโย่งโย่งดูไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่เลยครับ แต่ในทุกวันนี้เนี่ยเขาได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาร่างกายจนแข็งแกร่งแบบหยุดไม่ได้แล้วครับ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยมันราวกับว่าเป็นสัตว์ประหลาดเลยทีเดียว อีกทั้งจากที่ในอดีตเนี่ยเขาต้องดิ้นรนอยู่ทุกวัน ในตอนนี้เนี่ยเขาและครอบครัวไม่ต้องห่วงเรื่องเงินอีกต่อไปแล้วครับ แต่ถึงร่างกายภายนอกของเขาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้แค่ไหน แต่ตัวตนจริงๆของเขาเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับ ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนับตั้งแต่เขาได้เข้ามาเป็นหนึ่งในผู้เล่นของ NBA เงินก้อนแรกที่เขาได้รับ เขาก็รีบส่งมันให้กับครอบครัวจนหมด มีเงินเหลือไม่พอค่าแท็กซี่ด้วยซ้ำจนเขาต้องขอติดรถของแฟนๆทีม ครั้งหนึ่งเขาเคยใช้เงินที่ได้จากการเล่นบาสไปซื้อ PS4 มา แต่ไม่นานความรู้สึกผิดก็ก่อตัวในใจของเขา เนื่องจากในที่ที่เขาจากมาเนี่ยมีเด็กมากมายครับที่ไม่รู้ว่า PS4 หน้าตาเป็นยังไงด้วยซ้ำเขาจึงขาย PS4 เครื่องนั้นทิ้งไป และในตอนนี้ครอบครัวของเขา พ่อและแม่ของเขาไม่จำเป็นที่จะต้องหางานทำอีกต่อไปแล้ว และแน่นอนว่าเขาไม่เคยลืมบุญคุณของโค้ชคนแรก ที่คอยผลักดันให้เขาเดินทางบนเส้นทางเส้นนี้ ก็คือสไปรอสนั่นเองครับ Giannis ได้บอกเอาไว้ว่าเขาโฟกัสกับปัจจุบันเท่านั้น ถ้าหากว่าเรามัวแต่โฟกัสกับอดีต ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเราทำได้ดีนะ เราเก่งแล้วนะ สิ่งนั้นแหละมันคืออีโก้ แล้วไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นกับ Giannis เลยครับ เขายังคงเป็นผู้เล่นที่ชาวเมืองรัก ยังคงเป็นผู้เล่นที่ถ่อมตน น้อมรับฟังคำตำหนิและคำสั่งสอนของคนอื่นอยู่เสมอ และนั่นเองครับ สิ่งนี้มันทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน และยังคงพัฒนาตนเองอยู่เรื่อยๆ จนในตอนนี้หลายๆ คนได้ยกให้เขาเป็นตำนานทั้งๆที่ยังไม่ได้ retire ด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าเขาหวังที่จะเข้ามาในลีกเพื่อหาความสำเร็จให้กับตัวเองเพียงอย่างเดียว ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีโอกาสหลายครั้งที่จะย้ายทีมไปสร้างทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์สูงๆขึ้นมา แต่นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ Giannis เลือกที่จะทำครับ สิ่งที่เขาเลือกมันคือการพยายามตอบแทนทีมที่ให้โอกาสเขาได้เข้ามาพิสูจน์ตัวเองใน NBA ในปี 2014 เนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่าเขาจะไม่มีทางทิ้งเมืองและทีมมิลวอกกี้ไป ถ้าหากว่าเขายังไม่ได้พาทีมไปคว้าแชมป์ได้สำเร็จ และในตอนนี้เขาทำมาได้สำเร็จแล้วครับ และเขาได้ประกาศออกมาว่าเขากำลังมองหาแหวนแชมป์วงที่ 2 ของเขาให้กับมิลวอกกี้ เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยเมื่อได้ฟังเรื่องราวของ Giannis กันแล้ว คงจะรู้สึกตกหลุมรักในตัวของเขาคนนี้ขึ้นมาอย่างมากเลยเลยครับ จากวันนั้นวันที่เขาเป็นเพียงแค่เด็กชายขายของริมถนน หาเงินได้แค่ประทังชีวิต ในทุกวันนี้เนี่ยเขามีเงินมากพอจนใช้ได้แบบไม่รู้จักหมดจักสิ้น แต่เขาไม่เคยลืมแม้แต่วินาทีเดียวเลยว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน ไม่เคยลืมว่าใครที่ทำให้เขามาจนถึงทุกวันนี้ได้ ชายคนนี้ไม่ได้มีดีแค่เรื่องของฝีมือ ร่างกายและความสามารถ แต่ว่าหัวใจแบบนี้และสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำมันหาได้ยากราวกับว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยมันหลุดออกมาจากโลกภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ รับประกันว่ามีคอนเทนต์ดีๆมาเสิร์ฟท่านผู้ชมอีกอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม เธอบอกชื่อพวกเราหน่อยได้ไหม
ผมชื่อ Antetokounmpo
แล้วเธอมีเป้าหมายยังไงบ้างล่ะ
ผมจะไปเล่นใน NBA
เธอจะในอีก5 ปีเธอจะเป็นผู้เล่นแบบไหน
ผมจะแข็งแกร่งขึ้น ผมจะเก่งขึ้นในทุกๆด้านครับ ผมจะเก่ง